ห้องพักหรูกลางเมืองสะดวกสบายปลอดภัยณชนกเฮาส์
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเปิดโครงการอบรมชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืน ที่โรงเรียนบ้านมอสมบัติตำบลวังทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรได้มีการจัดโครงการอบรมชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง เป็นการบูรณาการความร่วมมือระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรและสถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรโดยมีนายประสานชัยคงอรุณเลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานเปิดโครงการพร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนร่วมกิจกรรมกันอย่างพร้อมเพรียงครับพันตำรวจเอกสมชายเกิดช้างผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรเปิดเผยว่าสำหรับโครงการฝึกอบรมชุมชนเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนเพื่อให้ประชาชนนั้นมีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายยาเสพติดและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเพิ่มประสิทธิภาพของประชาชนในการปฏิบัติงานด้านการป้องกันและการแก้ไขปัญหายาเสพติดรวมทั้งการดูแลความสงบเรียบร้อยในชุมชนและก็เพื่อให้ประชาชนนั้นได้เข้ามามีส่วนร่วมกับเจ้าหน้าที่ของรัฐในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดและอาชญากรรมรวมทั้งมีความรู้และก็ทักษะวิธีในการตรวจค้นจับกุมและการป้องกันตนเองสร้างความสามัคคีเกิดความสัมพันธ์อันดีและก็ลดช่องว่างระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐกับประชาชนครับสำหรับการจัดโครงการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรกับสถานีตำรวจภูธรเมืองกำแพงเพชรโดยผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมนะครับเป็นประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรจำนวนทั้งสิ้น200 คนครับ